ที่ซูมหัวแบบกดตั้งแต่ไกลเลยตู้
ว้าวลูกกระสุนไม่มีแม็กครับ มายิงผมครับ อู้เสียวตูดเสียวตูด เสียวตูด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 โอ้ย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 มาดิมาดิมาดิให้สิบอะมาดิ มาดิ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  มาดิโอ้ยกระสุนหมด มาดิ มาดิมาดิสัตว์ อ่าฮะ ออกมาอ่า มืดมืดไปดิ ไอ้หนุ่มครับ ครับ ไอ้หนุ่มอยากมืดไอ้หนุ่มแตกไอ้หนุ่มแตก เอ้ยอย่าบังดิโอ้ยไอ้ไอ้บังกูทำไม มึงเล่นหาภาษาอะไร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  ว่า นี่นี่ผมเพื่อนมันครับ ดูไอ้วันเดอร์แดงมันเอ้ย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  เอามาดีกว้างอ่ะ
นี่เห็นป่ะมันไม่ไอ้เหี้ยตัวปลอม
ดูดูผมคนดังครับมันบอกว่าผมเพื่อนเลย
โอ้ยตัวจริงตัวจริง เนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ตัวจริง
โอ้ยฉันนี่ยิงมา มึงได้แต่ทีเผลอมึงหนึ่งหนึ่งกับกูอะ
นี่นี่ไอ้วิเลวิเลวิเล
มาดิมาดิ มาดิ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  มาดิมาดิมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนึ่งหนึ่งข้างบนได้ครับผม โอ้มันลุมมันลุม เท่านี้เล่นลุมเหรอเท่านี้เล่นลุมเท่านี้เล่นลุม โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงไม่ถูก เป็นไปได้
ใจเย็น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 
อุ้ยสามร้อยแล้ววันนี้นี่ อ่ะ มา เวลาก็รับไม่แตก
มึงไม่ออกทดสอบแล้วใครมันจะเอาใช้เบสวะไอ้บ้า
แต่เงามันก็ไม่แปลก แตก แตกหนึ่งแล้วครับผม
มึงดูทางกับกลัวมันจะได้ของแต่ละอย่างไอ้สัตว์มันจะตัน
อันนี้แตกอันนี้แตกไปเก็บก่อนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้ง ก็พบอยู่แล้ว เมื่อกี้ผมยิงไปกี่ตัวแล้วนะนับให้หน่อยนะครับ มึงเคยเจอของแท้ปะ มึงเคยเจอของแท้ปะ มึงเคยเจอปะ มึงเคยเจอปะ ไอ้พวกนี้ โอ้เจ็บ ภารกิจพิชิตถ้วยทองคำครับผม โอ้มันลุมมันลุมมันลุมดูดิ ดูดูมันเล่นดิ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 
ทีมเก็บเก้าอี้ให้หน่อย
โอ้โหโอ้มันเล่นของหนักครับผม